ถัดมาครับก็จะเป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดที่ 3.2 ครับก็ มีอยู่หลายข้อเหมือนกันนะครับก็ทำมาข้อละ1คะแนนนะครับก็ ทำใส่สมุดมานะครับก็ สมมติแบบฝึกหัด ส่วนใหญ่เขาก็ให้เราหาค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ที่เราเรียนมาแล้วนะก็คือหาพวก หาเวกเตอร์ t ก็คือ เวกเตอร์หน่วยสัมผัสเส้นโค้งหรือว่าเวกเตอร์ n ก็คือเป็นเวกเตอร์ปกตินะหนึ่งหน่วย หรือว่าเวกเตอร์ b ก็คือเป็นเวกเตอร์คู่แนวฉากขนาด1หน่วย หรือหาค่าความโค้งค่า k หรือว่าหาค่าความบิดหรือว่าค่า tau นะตอนนั้น ก็แบบฝึกหัดที่ 3.2 ครับมันก็จะมีอยู่หลายข้อเหมือนกันครับก็ ทำมาอาจารย์ให้ข้อละ1คะแนนนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณ28ข้อนะครับแล้วก็ ในท้ายบทมันจะมีเฉลยเฉพาะข้อคี่นะครับ เวลาทำแบบฝึกหัดก็ดูเฉลยด้วยว่าไอสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกหรือเปล่านะครับก็ มีเฉลยนะครับก็ลองทำแบบฝึกหัดไปแล้วก็ลองเปิดเฉลยดูด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงหัวข้อถัดมานะครับหัวข้อถัดมาก็คือจะเป็นพวก เวกเตอร์ความเร็วแล้วก็เวกเตอร์ความเร่งฉะนั้น เวลาในทางฟิสิกส์เนี่ยเราก็จะรู้กันว่า ถ้าเป็นพวกความเร็วหรือว่าความเร่งเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นปริมาณที่เป็นเวกเตอร์ก็คือ เป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและก็ทิศทาง ทีนี้ในกรณีนี้ก็คือในปริภูมิ3มิติเนี่ยถ้าเกิดว่า เราให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามเส้นโค้งเนี่ย ซึ่งกำหนดให้ด้วยสมการค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ r ค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt โดยที่ t เนี่ยเป็นตัวแปรเสริม ดังนั้นก็คือหรือว่า ฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt เนี่ยก็จะเป็นค่าของเส้นโค้งนั่นเองหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นระยะทางที่ไอตัวระยะทางเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนไปตามตัวแปรเสริม t นั่นเองครับดังนั้น ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาเป็นเวกเตอร์ความเร็ว เวกเตอร์ความเร็วของค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ที่อยู่ในปริภูมิ3มิติโดยที่เมื่อเวลา t ใดๆ ถ้าเราจะหาค่าความเร็วถ้าในทางฟิสิกส์ ถ้าเราจะหาค่าความเร็วก็คือ การหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของระยะทางเทียบกับเวลา ฉะนั้นมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ ค่า ฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ vt เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นค่าความเร็วก็จะได้เท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงของค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt เทียบกับตัวแปร t หรือว่าเมื่อ t เนี่ยเป็นเวลา t ใดๆ ฉะนั้นก็จะสรุปได้ง่ายๆว่า ถ้าเราจะหาค่าความเร็วก็เอาค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt หรือว่าระยะทางเนี่ยมาเทียบมา diff 1ครั้ง ก็คือการหาค่าอนุพันธ์ของค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt 1ครั้ง เทียบกับตัวแปร t ในกรณีนี้เรา ให้ตัวแปร t เป็นเวลาที่ t ใดๆนะฉะนั้นก็ สูตรสมการข้อแรกที่เราจะได้ก็คือถ้าเราจะหาความเร็วก็เอาระยะทางมา diff 1ครั้งก็จะได้เป็นความเร็ว ซึ่งเราจะพบว่าไอ้ค่าของฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ vt หรือว่าเป็นค่าความเร็วเนี่ย มันจะขนานอยู่กับเวกเตอร์ t ฉะนั้น บางทีเราสามารถที่จะหาเวกเตอร์ t ได้จากการหาร ค่าเวกเตอร์ฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ vt หารด้วยขนาดของมันเอง นั้น ก็ ถ้าจะสรุปง่ายๆแล้วก็คือ ถ้าจะหาค่า ความเร็วก็ได้ทางมา diff หนึ่งรอบนะ ถัดมาก็คือถ้าเรากำหนดให้ ค่าความเร่งของวัตถุ ก็คือเป็นการหาค่าอนุพันธ์อันดับที่ 2 ของค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt หรือว่าระยะทาง ฉะนั้น ก็คือค่าความเร่งเนี่ยก็คือเอาระยะทางมา diff 2รอบ หรือค่าความเร่งเนี่ยก็คือเอาค่าความเร็วมา diff ผิดที่รอบเดียว ฉะนั้นสมการที่ 3.39 ก็จะเป็นค่าความสัมพันธ์ระหว่างค่าความเร่งนะครับก็คือค่าของฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ at จะเท่ากับค่า การหาอนุพันธ์อันดับที่ 2 ของค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt เทียบกับตัวแปร t ก็คือ diff 2รอบนั่นเอง หรือ หาได้กรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเราไม่รู้ระยะทางแต่เรารู้ความเร็ว ค่าความเร่งก็คือการเอาค่าความเร็วมา diff หนึ่งครั้งครับก็คือการ diff ค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ vt เทียบกับตัวแปร t หรือว่าเวลา จากนั้นจากสมการที่ 3.39 เนี่ย ก็ทำให้เรารู้ว่าถ้าเราจะหาความเร็วเนี่ย ก็เอาระยะทางมา diff หนึ่งรอบ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะหาความเร่งก็เอาระยะทางมา diff 2รอบ หรือเอาค่าความเร็วมา diff เพียงแค่รอบเดียวจากนั้นอันนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt ระยะทาง หรือว่า <coughs> ไอ ค่าความยาวของเส้นโค้ง หรือว่าค่าระยะทางของเส้นโค้งของฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt ครับ ถ้ามา diff หนึ่งรอบก็จะได้ค่าความเร็ว แต่ถ้ามา diff สองรอบก็จะได้เป็นความเร่งออกมา ก็จะเป็นสมการที่ 3.39 ครับอันนี้ ก็จะเป็น concept ของการหาค่าเวกเตอร์ความเร็ว แล้วก็ เวกเตอร์ความเร่ง ทีนี้ อย่างสมการที่ 3.42 กับสมการที่ 3.43 เนี่ยก็คือ ถ้าวัตถุเนี่ยมันเคลื่อนที่ตามแนวเส้นโค้งในปริภูมิ 3 มิติเนี่ย แล้วเราให้การเคลื่อนที่ ตามเส้นโค้ง หรือว่าค่าเส้นโค้งของเส้นโค้งในปริภูมิ 3 มิติ มันจะมีเป็นค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt ดังนั้นค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt ก็จะประกอบไปด้วย xti บวก ytj แล้วก็บวก ztk ก็คือเป็นองค์ประกอบในแนวแกน x แกน y แล้วก็แกน z ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหาค่าความเร็วก็คือเอาระยะทางมา diff หนึ่งรอบ หรือว่าเอาค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ rt มา diff หนึ่งครั้ง ก็จะเป็น x prime t i บวก y t บวก y prime t แล้วก็ j แล้วก็บวก z z prime t k อันนี้ก็คือเป็นค่าความเร็ว แต่ถ้าเป็นค่าความเร่งก็คือเอาระยะทางมา diff 2รอบก็คือเอาก็จะได้เป็น xt prime prime i บวก y y prime prime t j แล้วก็บวก z prime prime t k จากนั้น concept ง่ายๆแล้วก็ ง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเรารู้ว่าระยะทางแล้วก็เอาระยะทางมา diff หนึ่งครั้งก็จะได้เป็นค่าความเร็ว ถ้าเอาความเร็วมา diff อีกหนึ่งครั้งก็จะได้เป็นความเร่งออกมาแล้วก็จะได้เป็นสมการที่ 3.42 ครับ แล้วก็สมการที่ 3.43 ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีค่าความเร็วที่เป็นค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราจะหาเฉพาะค่าขนาดของความเร็ว เราก็สามารถหาได้โดยการหา take ค่า absolute ของค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ความเร็ว ก็คือหาค่า take absolute ของ vt นั่นเอง จากนั้นก็เอาองค์ประกอบในแนวแกน x มากำลังสองก็คือจากสมการที่ 3 3.42 เนี่ยก็คือ x prime ตัวนี้ก็คือ dx by dt y prime ตัวนี้ก็คือ dy by dt z prime ก็คือ dz by dt จากนั้นก็เอาแต่ละองค์ประกอบมาทั้งหมดยกกำลังสองแล้วแถบ square root ก็จะได้เป็นขนาดออกมาไอ้ซึ่งขนาดที่ได้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นอัตราเร็วหรือว่า speed เนี่ยของค่าฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์เนี่ยอันนั้นก็จะเป็นสมการที่ 3.44 ก็คือจะเป็นการหาขนาดของความเร็วนะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นอัตราเร็วนั่นเองครับอันนี้ก็คือเป็น concept ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ